โอเคนะครับ หวัดดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ปะกับผมแล้วนะครับ ในช่อง Ball Baanๆนะครับ มาพบกับผมเหมือนเกยเนาะรีวิวของกินแมลงวันนี้นะครับว่ามีอย่างพ้องเนาะ ก็อ่านยากของกินแล้วตะกี้นะเลยกลับมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับแมงวันเยอะไปหน่อยนะขอมือปัดๆหน่อยเอามาเริ่มอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกนี่นะครับก็เป็น อ่อมปลานิลนะครับ เป็นอ่อมปลานิลปลานิลนี่ก็เป็นบ่อที่ยาการเหมือนเก่านะครับ เหมือนเดิม เบื่อก่ายทอดละ ทอดปิ้งอย่างเขาใกล้แล้วเนาะเอากับผมว่ามันเนี่ยเป็นอ่อมห้อง อ่อมปลานิลนะก็จะมีเครื่องก็จะเป็น เครื่องก็มี พริกหอมแดงกระเทียมจะไคร้เนาะ ตำตำตำให้ละเอียดนะแล้วก็เอาต้มน้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ใส่ปลาลงไปตอนน้ำเดือดๆเนาะ แล้วก็ใส่ปรุงเครื่องปรุงใส่พวกปลาห้าพวกผงชูรสรสดีอย่างลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมนะครับ ไม่ได้มีอย่างมากมายนะครับ เมนูนี้ แต่บอกเลยรสชาติอร่อยนะครับหอมนี่มันจะมีความหอมของไอตัวผักชีลาวนะครับ อ่ะมาดูเมนูต่อไปนะครับ เมนูนี้ เป็นเมนูพริกชี้ฟ้านะครับยัดไส้นะครับ ก็ พอดีไปกาดมาเนาะหันพริกชี้ฟ้ามาผมก็จะเป็นยังเนาะ ก็ลองมาเนี่ยเป็นยัดไส้ดูนะครับ ก็เอาหมูนะครับ หมูหมู หมูบดของเราเนาะซื้อหมูบดมาแล้วก็เอามาหมักกระเทียมพริกไทยดำ นะครับ แล้วก็ฮากผักชีนะครับ แล้วก็มักแล้วก็ปรุงปรุงแล้วก็มายัด ยัดกับพริกชี้ฟ้าเขาแล้วก็ไปย่างเนาะย่างย่างนี่คือย่างในเตาอบลมร้อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้สีสันน่ากินอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เป็นเมนู น้ำพริกปลาย่างเนาะน้ำพริกปลาย่างแบบแห้งๆนะครับ เพราะว่าปลาย่างนี่เขามีนักเนาะผมก็ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นไอ ไอซุปมะเขือใส่ปลาย่างเนาะแต่ว่านี่ผมเอาปลาย่างมาทำน้ำพริกเลยเป็นน้ำพริกปลาย่างแบบแห้งๆนะก็ เราจะเอาปลาย่างมาปั่นนะครับ แล้วก็เอา หอมแดงหอมเตียมใบมะกรูดพริกนะครับ มาคั่วแห้งๆให้มันหอมนะครับ แล้วก็ มาคลุกกันแล้วก็ปรุงเนาะ ปรุงเกลือผงชูรสรสดีน้ำตาลนะครับ พริกป่นนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ เมนูนี้เก็บกินได้หลายวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำพริกแบบที่เราซื้อตำกาดเนาะตำกาดเป็นพริกน้ำพริกแห้งน้ำพริกปลาย่างแบบ ที่เขาใส่กระปุกนะฮะผมก็เอามาเนี่ยเวลาเพื่อนๆคนไหนอยากกินก็กินได้หลายวันเลยนะครับ เก็บไว้ได้หลายวัน ล่ะแล้วก็มีนี่ อันนี้น้ำพริกกะปิแล้วก็ผักนึ่งเนาะ แล้วก็แค่หมู อันนี้ไม่ได้แย่นะครับ พอดี พี่ที่ทำงานด้วยกันซื้อมา ซื้อเอามาหอมหอมกินด้วยกันเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้อยู่ให้ดูนะครับ เริ่มจาก อ่อมปลานิลเลยเนาะ จิ้มเนื้อนะครับ หอมผักชีลาวขนาดนะครับ แล้วก็ใบแมงลัก อืม เหมาะครับ ต่อไปก็เป็นพริกชี้ฟ้ายัดไส้เนาะผมเอาชิ้นหนึ่งเลย นี่ หอมพริกไทยดำนะครับเอาผมมักใส่พริกไทยดำเลยหอม อืม อืมเหมาะครับรสชาติกำลังดีเลยพริกกรอบอะ หอมพริกตัวนะครับพริกที่ห่อไปย่างอ่ะ พอกินมากัน แมงวันเยอะไปหน่อยครับแมลง ต่อไปก็เป็นน้ำพริก ปลาย่างเขานะครับ ดูนะครับจะกรอบขนาดนะครับใบมะกรูดนี่กรอบขนาด น้ำพริกนี่เขาเอากินครับข้าวเจ้าเนาะ หรือว่ากินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆนะครับเหมาะเลยนะครับ เอาข้าวนึ่งเนอร์นะครับเหมาะอันนี้ให้หอมมีข้าวเนาะชิมให้ดูก่อน อืม หอมแล้วก็กรอบนะครับ หอมพวกกระเทียมพวกอะไร หอมแดงที่ห่อมาเจียวเนาะแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ อย่างหนึ่งเนาะน้ำ น้ำพริกกะปิหน่อย อืม รสชาติโอเคนะครับของซื้อจากกาด โอเค จะได้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆอยากรู้ว่าสูตร เมนูเนี่ยกับข้าวผมเนี่ยอย่างไรพ่องนะเพื่อนๆก็ไปดูในช่องผมได้นะครับในช่องบอลบ้านๆนะครับ คอมเมนต์แนะนำอย่างนั้นก็ได้นะครับอันไหนที่อยากถึงเนี่ยหรือว่า อยากให้ปรับปรุงมันดีขึ้นเนาะก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ โอเคกินข้าวแลงกันครับ สวัสดีครับ นี่นะครับเพื่อนๆเบื้องหลัง
โอ้ยลำกันนาดเนาะ
ของการกินข้าวนะครับ <laughs> สังเกตดูข้าวนะครับก่อนถ่ายรีวิวข้าวมีบักกี่อย่างนะครับหลังจากที่
ลำแต่แต่ก่อนไปจาน
ถ่ายเสร็จแล้วโห
พี่หลาน ลำแต่แต่ก่อน
ของกินนักขนาดนะครับ แต่ละคนซื้อมาฮอมกันเนาะ นักนะครับ เอาพี่หมอนลองชิมอะไรมากันบ้างยัง
อ๋อไอ้ตีนไก่อร่อยมากนะ
อ๋อตีนไก่เหรออ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ไม่อ๋อ
พริกกับพริกยัดไส้เป็นไงบ้างเอออร่อยมาก
อะไร อืมอร่อยมากนะครับอืม
เอาพี่ลานชิมอ่อมนี้ โอ้ชิมแต่ผักปลากับปลากินปลากับปลาตัก เนี่ยนะครับหน้าคนจอมเบสนะครับคนหาปลาเพื่อกินนะครับ
อืม อืม
อ่ะโชว์หน่อย เป็นไงครับรสชาติ
ร้อน
ฮ้อนหรือว่าลำ
ล้ำขนาดครับ
<laughs> อ่ะเล่ากันนะ
อืมอันนี้คนอันนี้คนคอยกิน
ฮะ ฮะ
คนคอยกิน
คนขอยกินคือยังไง
คอคอยนั่งแดกเนี่ย
อ๋อ เอาพี่ชิดชิมสักอย่างหนึ่งนี่
นี่นี่ที่ที่ของที่
อ่าพี่ชิดลองชิมดู เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยจืดหรือเค็ม
เผ็ดนิดนิดเค็มหน่อยๆเออ
เอา เผ็ดนิดๆเอาตากล้องไปไหนแล้วตากล้อง
อันนี้บอกว่าไม่ไม่รู้ครับไม่เคยกินก็อืมก็กินก็กินได้ครับ
กินได้กินได้ เอาตากล้องชิมสักอย่างหนึ่งนี้ตากล้อง ตากล้องอ้ำ
อืมแคบหมูอร่อย
ชิมไหม
พริกพริกครับ
อ่าชิมน้ำพริกเอาพริกก็ได้อ่ะ โอเค เป็นไงรสชาติ
เค็มๆมันๆพริกฮะอร่อยครับ อืมแต่ไม่เผ็ด
โอเค
อืม
เอาที่พูดกันมานี่แต่บ่แต่มูนะเพราะว่าอาจจะกลัวบางคือผม
อืมพริกอร่อยมากนะฮะ
กลัวผมไม่ได้แยกกับข้าวให้กิน
อืม
โอเคขอบคุณมากนะครับ